ไปรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย เขาเรียกว่าวิญญาณนะเป็นศัพท์เฉพาะพอได้ยินคำว่าวิญญาณเนี่ย ก็คือตัวที่ออกไปรับอารมณ์ นะ ภายนอกแหละนะตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นะแล้วมีจิตออกไปรับรู้จิตตัวที่ออกรับรู้อารมณ์ทางทวารทั้งหกเนี่ยเรียกว่าวิญญาณ จิตกับวิญญาณก็อันเดียวกันนั่นแหละนะคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ หรือมีคำอีกคำนะคำว่าใจ ใจคือคำว่ามโนนะ มโนว่าใจนะเดี๋ยวนี้เอาคำว่ามโนมาใช้ เพี้ยนไปความหมายเพี้ยนนะเดี๋ยวนี้เราว่าใครเขามีมโนเนี่ยเป็นพวกมโนเนี่ยกลายเป็นคำด่าไปแล้วนะพวกคิดเอาเอง แต่มโนจริงๆเป็นคำสำคัญนะคือคำว่าใจ ใจทำหน้าที่อะไรใจก็คือจิตคือวิญญาณ ที่ทำหน้าที่รู้ธรรมารมณ์นะ อารมณ์ทางใจเนี่ยถ้า จิตไปรู้อารมณ์ทางใจนะ ก็มีศัพท์เฉพาะนะเรียกว่าใจเรียกว่ามโน ถ้ารับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหมดนะ ก็เรียกวิญญาณไหม เวลารู้ทางใจก็มีวิญญาณทางใจมันก็เรียกว่าใจเฉยๆก็ได้ หรือจะเรียกว่าจิตก็ได้ จิตมโนวิญญาณ คืออันเดียวกันนะ แค่ทำหน้าที่คนละอย่างเราก็เรียกคนละอย่างกัน มันก็เหมือนตำรวจทหาร หมออะไรเนี่ย มันก็คนเหมือนกันแหละแต่ทำหน้าที่ต่างกันเลยเรียกชื่อต่างกันเท่านั้นเอง นี่เราจะค่อยเรียนนะย้อนเข้ามาเรียนที่ตัวเองนะ ในส่วนก็จะเห็น จิตเองก็ไม่เที่ยง เดี๋ยวก็ไปรับอารมณ์ทางตาเดี๋ยวไปรับอารมณ์ทางหู ไปรับอารมณ์ทางจมูกทางลิ้นทางกายเดี๋ยวก็ไปรับอารมณ์ทางใจ เนี่ย มันไม่เที่ยง แล้วจิตจะไปดูหรือจิตจะไปฟัง หรือจิตจะไปคิดเราห้ามไม่ได้ อย่างเราจะห้ามจิตว่าอย่าคิดนะห้ามไม่ได้นะ เพราะงั้นเราไม่ได้มาฝึกว่าจะต้องไม่คิดนะ เพียงแต่ว่าพอคิดไปนะ รู้เรื่องราวที่คิดแล้วจิตสุขให้รู้จิตทุกข์ให้รู้จิตเป็นกุศลให้รู้จิตเป็นอกุศลให้รู้ตัวนี้ต่างหากสำคัญ